แต่ว่าช่วงการระบาดของโควิด -19 เนี่ยคือหลายๆคนก็ได้รับผลกระทบกันหมดเพราะว่ามีความเสี่ยงนะคะแต่ว่ากลุ่มหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเราพยายามเลี่ยงการสัมผัสเพื่อที่จะไม่ไปโดนเชื้อใช่ไหมคะแต่คนอยู่กลุ่มหนึ่งเขาเลี่ยงไม่ได้นะคะเขาต้องสัมผัสก็คือผู้ที่พิการทางสายตานั่นเองนะคะกลุ่มนี้ถือว่ามีความเสี่ยงแล้วก็น่าเป็นห่วงในเรื่องของการใช้ชีวิตจริงๆทีมข่าวของเราเนี่ยไปพูดคุยกับคุณกมลชนกบุตรเกตวัฒนากุลค่ะนี่เป็นผู้พิการทางสายตาที่ได้รับผลกระทบเธอตกงานแล้วผันตัวมาขายลอตเตอรี่เธอบอกว่าตัวเองเนี่ยก็กังวลว่าจะติดเชื้อแต่มันจำเป็นนะต้องออกมาหารายได้ด้วยการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ที่ริมทางเดินใกล้สถานีรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะเธอก็รู้เธอบอกว่ามันมีความเสี่ยงแต่เธอก็จะพยายามป้องกันตัวเองทั้งการเปลี่ยนหน้ากากอนามัยบ่อยๆการใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดทำความสะอาดหลังจากรับเงินจากลูกค้ารวมถึงทุกครั้งที่มีการสัมผัสพื้นผิวตามที่ต่างๆคนตาบอดเขาต้องใช้มือในการสัมผัสเพื่อที่จะคลำทางไปใช่ไหมคะเธอก็บอกว่าเนี่ยก็จะไม่เอามือมาจับหน้าตาตัวเองและจะทำความสะอาดมือทุกครั้งนะคะพอทราบข่าวว่ามีคนตาบอดติดเชื้อก็ยิ่งทำให้เธอกังวลใจนะคะถ้าตัวเองติดเชื้อแล้วเข้าสู่ระบบการรักษาอย่างไปโรงพยาบาลสนามเนี่ยเธอบอกว่าโรงพยาบาลสนามจะมีความพร้อมเพื่อที่จะรองรับการใช้ชีวิตของผู้พิการทางสายตาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความกังวลอีกต่อหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม ครับ ใช่ ครับ อืม
มันก็เสี่ยงมากอยู่นะคะ เพราะว่า เนี่ยอย่างการค้าสลากเนี่ยนะคะ มันก็อยู่กับเงินทอง ซึ่งเงินเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนต้องจับต้องหยิบส่งอะไรกันตลอด แล้วก็อย่างเวลาขึ้นสะพานลอยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องใช้มือจับราวอะไรไป เราจะไม่เหมือนคนตาดีที่เขาแบบสามารถที่จะเดินฉับๆขึ้นไปได้เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูกลัวจนหนูเลิกกลัวแล้ว เพราะว่าถ้าเรากลัวเราก็ไม่มีกินนะคะ พอเราไม่ขายเราคิดถึงรายได้ที่มันจะต้องหดหายไป ค่าใช้จ่ายเราก็รออยู่เยอะเนาะ เพราะว่าหนูยังเรียนหนังสืออยู่ด้วยค่ะ ก็คือต้องเอาเงินตรงเนี้ยไปจ่ายค่านั่นค่านี่เกี่ยวกับการเรียนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คิดยากลำบากเนาะ ก็เลยสุดท้ายแล้วก็เลยเอามาขาย
แต่สิ่งที่น่ากังวลอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาที่คนตาบอดติดแล้วเนี่ยโรงพยาบาลสนามทั่วๆไปเนี่ยเขาก็มีความกังวลจริงๆไม่ใช่เฉพาะคนตาบอดอาจจะเป็นคนพิการทั้งหมดด้วยว่าถ้าคนพิการไปรับการรักษาตรงนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้วิธีในการที่จะดูแลหรือไม่รู้วิธีว่าจะอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างไรครับก็เลยอยากจะเสนอเหมือนกันนะครับว่าคือในกรณีที่เราจะปรับโรงพยาบาลสนามทั้งหมดเนี่ยให้รองรับคนพิการ
อื ม อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องยากแต่ถ้าเรามีโรงพยาบาลสนามสักแห่งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพปริมณฑลที่มีผู้ติดเชื้อเยอะเนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นโรงพยาบาลสนามสำหรับคนพิการเลยคือรองรับคนพิการทุกๆประเภทให้
ค่ะ อืม
สามารถไปรักษาตรงนั้นได้ในกรณีของการเป็นผู้ติดเชื้อนะครับแล้วมีบุคลากรที่มีความรู้ในการ เหมือนให้ความช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกกับคนพิการด้วยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องดีซึ่งตรงนี้เนี่ย
เรื่องโรงพยาบาลสนามก็ส่วนหนึ่งนะคะที่อาจจะต้องมีการรองรับด้วยแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ทางสมาคมตาบอดแห่งประเทศไทยเขาเรียกร้องก็คือในเมื่อผู้ที่เป็นผู้พิการทางสายตาเขาต้องมีการสัมผัสเพื่อที่จะใช้ชีวิตประจำวันเขาก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนในอันดับต้นๆด้วยหรือไม่จะได้ช่วยเขานะคะ
ใช่ครับ